รงสร้างของการเขียนคำสั่ง ด้วยภาษา SIMPLIS กันนะคะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วย ข้อกำหนดเกี่ยวกับข้อมูล ข้อกำหนดเกี่ยวกับโมเดล แล้วก็ข้อกำหนดเกี่ยวกับ Output ซึ่งในการรันโมเดลเนี่ยค่ะ เราก็จะรันโดยใช้การ คีย์คำสั่งใน syntax แล้วก็มีการวาด path diagram ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะฝึกทำทั้งสองแบบเนาะ โดยตัวอย่างที่เราจะใช้ในการฝึกปฏิบัติเนี่ยก็คือ โมเดล สมมติฐานตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเชิงเหตุใช่ไหมคะ A B C พวกเนี้ยที่มีผลต่อ D D ก็คือพฤติกรรมของครูในการปลูกฝังอบรมนักเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยเชิงเหตุแล้วก็ ตัว สัญลักษณ์พวกนี้ค่ะ อันนี้ เพื่อให้ง่ายแล้วก็สะดวกตอนเขียนคำสั่งวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นการใช้สัญลักษณ์ในงานวิจัยจริงเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวย่อของตัวแปรนั้นๆ มันก็จะเป็นสากลแล้วก็สื่อถึงชื่อตัวแปรนั้นได้เลยเนาะ แล้วก็ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ห้ามใช้ภาษาไทย ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นคนละตัวกัน ในโปรแกรม LISREL นะคะ มาดูรายละเอียดของโครงสร้างการเขียนคำสั่งด้วยภาษา SIMPLIS ทั้ง 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเรามาดูข้อกำหนดแล้วก็คำสั่งเกี่ยวกับ ข้อมูล คำสั่ง title นะคะ ถ้ามีวงเล็บลักษณะนี้ วงเล็บลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้นะอย่างเช่น ชื่อโมเดลเนี่ยค่ะ อย่างกรณีที่นำเข้าด้วยข้อมูลดิบเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะใส่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้อย่างเช่นตั้งชื่อต้นโมเดล อันนี้ก็ให้เกียรติน้องที่เขาให้ข้อมูลมานะคะ ต่อไปคำสั่ง observe variable ถ้าเป็น นำเข้าด้วยข้อมูลดิบเนี่ย ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าเป็น covariance matrix ใช่ไหมคะ กับ correlation matrix เนี่ย เราจะต้องระบุค่า observe variable ลงไป ตัวนี้นะคะ แล้วก็ observe variable ก็คือ C1 จนกระทั่งถึง B3 ใช่ไหมคะ ต่อมาคำสั่ง raw data from file อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เรานำเข้าด้วยข้อมูลดิบ นะคะว่า เรา ระบุชื่อไฟล์แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ของไฟล์นั้น ถ้าเป็นคำสั่ง covariance matrix นะคะ จะมีคำว่า from file หรือไม่มีก็ได้ เช่นตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ใช้แค่ covariance matrix นะคะแล้วก็ ระบุค่า covariance matrix ซึ่งจะต้องให้มันสอดคล้องกับค่า observed variable ที่เรากำหนด ข้างบนเนาะ คำสั่ง correlation matrix นะคะอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่นำเข้าด้วย correlation matrix นะคะ ซึ่งถ้าสังเกตก็ main diagonal จะเป็น 1 ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะต้องเรียงลำดับ ตามตัวแปร ที่ เราใส่ไว้ใน observed variable ด้วยนะคะจะต้องสอดคล้องกัน คำสั่ง standard deviation นะคะ อันนี้ก็จะใช้ ในกรณีที่ใช้คำสั่ง correlation matrix เนี่ยค่ะ คำสั่ง sample size นะจำนวนกลุ่มตัวอย่าง อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่นำเข้าด้วย covariance matrix หรือ correlation matrix นะคะแต่ถ้าเรานำเข้าด้วยข้อมูลดิบ เราก็ไม่ต้องใส่ latent variable นะคะอันนี้สำคัญเนาะไม่ว่าจะนำเข้าด้วยวิธีใดก็จะต้องใส่ นะคะเพราะว่า ในข้อมูลเราอ่ะ จะไม่มีชื่อตัวแปรแฝงพวกนี้ใช่ไหมคะเราก็ระบุ ชื่อ latent variable นะคะ ซึ่งลำดับของตัวแปรเนี่ยค่ะมันจะมีผล กับรูปเนาะอย่างเช่นเราเอา C ขึ้นก่อน D อย่างเงี้ยค่ะรูปตัวเนี้ย มันก็จะเป็น ลักษณะ แบบนี้ก็คือ C จะอยู่ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ รูปที่ D อยู่ข้างบนใช่ไหม D อยู่ข้างบนแบบเนี้ยเราก็จะต้อง เอา D ขึ้นก่อนอย่างเงี้ยนะคะ มาดูข้อกำหนดเกี่ยวกับโมเดลอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามโมเดลสมมติฐานหรือกรอบแนวคิดของเรานะคะ คำสั่ง relationships หรือ equation เป็นสมการความสัมพันธ์ของโมเดลเนาะเราจะต้องระบุเป็นตัวแปรผลเท่ากับตัวแปรสาเหตุ หรือตัวแปรภายในเท่ากับตัวแปรภายนอก หรือถ้าเราจะดูง่ายๆก็คือตัวที่มีหัวลูกศรชี้เข้านะคะ เราก็จะ อยู่ทางด้านซ้ายมือ อย่างตัวนี้นะคะ เรากำหนด measurement model เนาะ A1 A2 A3 A4 เท่ากับ A หรืออาจจะเขียนเป็น A1 เท่ากับ A A2 เท่ากับ A อย่างเงี้ยทีละบรรทัดก็ได้นะคะ เราก็เขียน measurement model ครบทุก โมเดลเนาะก็จะมีอยู่ 4 โมเดลแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็น structural model อันนี้เราก็ดูที่ตัวแปรแฝง เนาะตัวแปรแฝงใช่ไหมคะ หรือตัวแปรผลเนาะตัวแปรผลเท่ากับใช่ไหมคะ ก็เป็น d เท่ากับ a b c นะแล้วก็ c ก็เท่ากับ b ห้ามเขียนสลับกันนะคะ ส่วนคำสั่งเหล่านี้เนาะ set the error variance พวกนี้ค่ะ อันนี้จะใช้สำหรับในกรณีที่เราจะปรับโมเดลเนาะ หรือในกรณีที่เป็นตัวแปรมันเป็น fact นะคะ อย่างเช่นอายุอย่างเงี้ยค่ะ หรือประสบการณ์การทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะ set the error variance of age to 0ก็คือไม่มีความคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะ หรือกรณีที่มีตัวแปรสังเกต 1 ตัวนะคะ ที่สูตรของ Shoemaker and Brummett ใช่ไหมที่เขาเสนอแนะไว้ตรงนี้ค่ะ ว่า ควรจะใช้สูตรก็คือ 1 ลบ reliability คูณกับ variance นะคะ และอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่เรา ฝึกปฏิบัติเนาะ แล้วก็ข้อกำหนดเกี่ยวกับ output นะคะ อันนี้ไม่ว่า จะนำเข้าด้วยวิธีการใดเนี่ยก็จะเหมือนกันเนาะ อันแรกก็คือ Path Diagram อันนี้ก็เพื่อแสดงแผนภาพโมเดลความสัมพันธ์นะคะ Path Diagram List Rel Output ตัวสำคัญที่ใช้กันก็คือ ME ก็คือระบุวิธีการประมาณค่านะคะ ซึ่งวิธีที่นิยมใช้ก็คือ maximum likelihood เราก็เขียน ME เท่ากับ ML เนี่ยนะคะ แล้วก็มีค่า EF ก็คือค่าอิทธิพลรวม total effect แล้วก็ indirect effect ค่า SC ก็คือผลการวิเคราะห์ในรูปคะแนนมาตรฐาน standardized นะคะ แล้วก็ MI อันนี้ก็ให้ ค่าดัชนีการปรับโมเดล นะคะ แล้วก็ end of problem เนาะเป็นคำสั่งที่แสดงการสิ้นสุดนะคะ ดังนั้นนะคะ จากตัวอย่างนี้เนาะ ถ้าเราเขียน syntax ด้วยการนำเข้าข้อมูลดิบ นะคะเราก็จะได้ ดังนี้เนาะ raw data from file กำหนด latent variable กำหนด relationship นะคะ แล้วก็ path diagram list del output แล้วก็ end of problem ตามนี้นะคะ ตั้งแต่ latent variable ตรงนี้ค่ะไปจนกระทั่งถึง end of problem ตัวนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันทั้ง 3 รูปแบบการนำเข้าเลยเนาะ แต่ถ้าเรานำเข้าด้วย covariance matrix นะคะ เราก็จะเขียน syntax ได้ ตามนี้เนาะ ซึ่งจะต่างจากข้อมูลดิบ นะคะก็คือ มี observed variable มี covariance matrix นะคะแล้วก็มี sample size ถ้าเรานำเข้าด้วย correlation matrix ก็จะเหมือนกับ covariance matrix เลย จะต่างจากตรงที่เปลี่ยนจาก covariance matrix ก็มาใช้ correlation matrix แทนนะคะ